คุณพร้อมรับเทคโนโลยี AI ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณดูทีวีไหม Gemini กำลังเตรียมพลิกผันโลกของ Google TV Streamer และอุปกรณ์อื่น ๆ อีกมากมายในฤดูหนาวนี้ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ Gemini จะไม่เป็นเพียงแค่เป็นผู้ช่วยเสียงทั่วไป แต่จะเป็น AI เชิงสนทนาที่ฉลาดและปรับตัวได้ ทำให้ประสบการณ์การดูทีวีของคุณเป็นเรื่องส่วนตัวและน่าสนใจยิ่งขึ้น Google ได้เปิดเผยแผนการขยาย Gemini ไปยัง Google TV Streamer และอุปกรณ์อื่น ๆ ในอนาคตใกล้ โดยเน้นไปที่การสร้างประสบการณ์ AI ที่เหมาะสมกับหน้าจอขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มความบันเทิงและการเรียนรู้ให้กับผู้ใช้ แล้ว Gemini บน Google TV จะทำอะไรได้บ้าง ดูเหมือนว่ามันจะเป็นมากกว่าเพียงแค่การค้นหารายการที่คุณต้องการ Gemini จะช่วยคุณค้นหารายการ โดยใช้คำอธิบายแนะนำรายการตามความชอบ และแม้แต่สรุปเนื้อหาของรายการที่คุณพลาดไปด้วยดูเหมือนว่ามันจะเป็นเหมือนการมีเพื่อนสนิทที่รู้คุณดีที่สุดนั่นเอง แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ในปัจจุบัน Gemini บน Google TV ยังมีเพียงในซีรีส์ TCL QM9K เท่านั้น Google ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกำหนดการเปิดตัวในอุปกรณ์อื่น ๆ แต่คาดหวังว่าจะมีการขยายไปยัง Walmart onn 4K Pro Hisense รุ่น U7 U8 และ UX ปี 2025 รวมถึง TCL รุ่น QM7K QM8K และ X11K ปี 2025 ด้วย คุณคิดอย่างไร Gemini บน Google TV จะเป็นอนาคตของการดูทีวีหรือไม่ คุณต้องการให้ AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การดูทีวีของคุณหรือไม่ บอกเลยในความคิดเห็นด้านล่าง